สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ยายสำราญย่านผัวช่องน้อยๆของยายสำราญย่านผัวนะคะ วันนี้เราตื่นสายค่ะ คิดดูเพิ่งตื่นนะคะทุกคนค่ะ เพิ่งตื่นได้ประมาณครึ่งชั่วโมงนี่แหละค่ะ <laughs> อาบน้ำแต่งตัวก็จะไปตลาดค่ะเพื่อนๆค่ะ วันนี้เรา ตื่นสายถึงสายมากค่ะ ด้วยว่า เราดูความพร้อมของ เราดูความพร้อมของร่างกายเราอยู่เนาะ <laughs> เพราะว่าเรารู้สึกว่าจะไม่โอเคค่ะ ตั้งแต่เมื่อวานนี้ตอนเย็นๆแล้วค่ะ เราก็เลยแบบว่า เอ๊ะ ลองไม่ไม่ใช้ร่างกายสิ ลองแบบว่า เอ่อ นอนให้เต็มที่ ไม่ต้องทำอะไรนอนอย่างเดียวเนี่ย ดูซิว่า จะตื่นเช้าได้แค่ไหน จะตื่นสายได้แค่ไหนค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราก็ เล่าให้เพื่อนๆฟังเนาะ ตอนนี้เรากำลังจะไปตลาดค่ะ เรียกว่าเราตื่นสายมาก ก็จะกำลังจะไปตลาดก็เล่าให้เพื่อนๆฟังนี่แหละ โอ้รถเยอะแยะเลยค่ะทุกคนค่ะ ซอยหน้าบ้านเรานะเนี่ย <laughs> บ้านเรากับตลาดห่างกันแค่หนึ่งกิโลค่ะทุกคนค่ะ ลองดูซิว่าร่างกายเราจะตื่นไหวตอนไหน ก็ปรากฏว่าโอ้ตื่นทีก็สิบโมงเลยค่ะ <laughs> ก็กำลังจะไปตลาดค่ะทุกคนค่ะ เราจะไปเคลียร์ อ่า ภารกิจของเรานะคะ หน้าที่ของเราอาชีพของเรา คือเราเป็นแม่ค้าขายปลาเนาะ แต่วันนี้เราจะน่าจะขายปลา ในส่วนของปลาน็อกเนี่ยค่ะ อ่าเราขายปลาน็อกมาประมาณสี่ห้าหกเดือนค่ะ ก็ก็เดือนวันนี้น่าจะเป็นวัน วันสุดท้ายนะคะ หมายความว่า เราจะไม่ได้ขายปลาน็อกประเภทนี้อีกแล้วค่ะ คือเราจะไปเคลียร์ปลาที่มีอยู่ใน ตู้น้ำแข็งของเราถังน้ำแข็งของเราให้หมดเลย แล้วเราก็จะ หยุดทำภารกิจโน่นนี่นั่นก็ประมาณสิ้นเดือนค่ะ เราถึงจะได้ไปตลาดอีกทีหนึ่งค่ะ จากวันนี้ถึงสิ้นเดือนก็ประมาณครึ่งเดือนค่ะ เรามีภารกิจที่จะทำอยู่ค่ะโน่นนี่นั่น <laughs> ในวงเล็บปยานใหญ่ <laughs> เราก็เลยว่าเอ๊ะวันนี้แหละ จะไปเคลียร์ก่อนเนาะ เคลียร์ปลาให้หมดเลยค่ะ แล้วเราก็จะ หยุดการขายในส่วนของปลานอก แล้วเราก็จะไป ทำ ทำอย่างอื่น ก็ประมาณสิ้นเดือนค่ะ ถึงจะได้มาขายปลาที่ตลาดที่เราขายอยู่ประจำเนี่ยค่ะ จากช่วงนี้ครึ่งเดือนเราจะไม่ได้ขายปลานะคะ <laughs> เราก็จะมีภารกิจของเราค่ะ ตอนนี้เรากำลังจะ ไปตลาดค่ะเพื่อนๆค่ะเนี่ยจากบ้านเราถึงถึงตลาดเนี่ย ใช้เวลากี่นาทีนะ <laughs> ไม่นานหรอกค่ะ เพราะว่าบ้านเรากับตลาดก็ห่างกันไม่นานเนาะที่เสียเวลาก็เพราะเสียเวลาเมื่อกี้ไฟรถเยอะเฉยๆนะตรงยูเทิร์นรถเยอะ แต่ว่าถ้าจริงๆแล้วเนี่ย บ้านเรากับตลาดนี่กิโลนิดๆกิโลเดียวนี่เดินไปก็ถึงค่ะ แต่ว่าไม่เดินเนาะ กำลังจะไปตลาดค่ะทุกคนค่ะวันนี้มีภารกิจอะไรวันนี้เข้าปั๊มเหรอเติมน้ำมันเหรอคะ อ้าว ไม่รู้ว่าจะเติมน้ำมันนะเนี่ย เติมน้ำมันก่อนค่ะ
หน่อย
โอ้เติมทำไมร้อยหนึ่งล่ะจะเขาจะเติมให้เราเหรอร้อยหนึ่งอ่ะ ตังค์อยู่ในกระเป๋าพี่หาเอา ไม่บอกหนูล่วงหน้าหนูไม่ได้เตรียมไว้เนาะ กระเป๋าข้างในสุดอ่ะ ใช่ไหม พอมาถึงละปั๊มปุ๊บเขาก็จะเอาเนี่ยให้เราเลย ห้าร้อยค่ะ ห้าร้อยค่ะลูก น้ำมันรถไม่ใช่เหรอ พี่บอกนะ กระเป๋าในสุดไงพี่
ไม่สุดสีลง
กระเป๋าดำอ่ะนั่นอยู่ในกระเป๋าดำกับพี่ขา
มัน
มันมีแบงค์เล็กกับหนูเอาไว้ทอนไง เด็กปั๊มเด็กปั๊มเด็กปั๊ม เติมน้ำมันอยู่ค่ะเพื่อนๆนี่คือเหตุการณ์ที่เร็วที่เกิดขึ้นนะไม่บอกเราล่วงหน้านะว่าจะ เติมน้ำมันเนาะเราก็ไม่ได้เตรียมตังค์ไว้ เตรียมไว้อยู่แต่เตรียมตังค์ที่เราจะไปทอนตลาดเราก็ใช้แบงค์ย่อยใช่ไหมเติมน้ำมันเราก็ต้องใช้แบงค์ใหญ่ใช่ไหมล่ะ ก็ไม่บอกเราล่วงหน้านะ <laughs> แต่ถึงปั๊มบอกเติมน้ำมันอ้าวไปรู้ได้ไง เดี๋ยวก่อนก็หาบัตรก่อน ใช่ไหมได้แล้วค่ะไปเลยไปเลย เติมน้ำมันค่ะเพื่อนๆ โอ้ เนี่ยค่ะเติมน้ำมันเนาะ รถจะเอาน้ำเติมก็ไม่ได้เนาะถ้าเอาน้ำเติมได้คงจะดีเนาะ <laughs> เอาน้ำเติมได้คงจะดีเนาะ เติมน้ำมันก็เติมน้ำมัน น่าจะใช้เวลาอยู่นานอยู่นะเนี่ย เอ๊ะรถก็ไม่มี รถก็ไม่มีรถก็ไม่มี ไม่นานเท่าไหร่ไม่นานเท่าไหร่ ปั๊มน้ำมันปั๊มน้ำมัน โชเฟอร์เราก็แลดูจะหน้าตาไม่โอเคนะ หน้าตาไม่ค่อยโอเคเลยโชเฟอร์เรา เอาเขาไม่เอาป้ายนี่ออกป่ะ
นั่นแหละมันทอดอยู่
เด็กปั๊มเดินมาแล้วครับผมมามามาลูกมา ครับผมครับขอบคุณครับ ไปเลยครับ ก็เสียเวลานิดนึงเนาะ เสียเวลานิดนึงค่ะในการเติมน้ำมันของเรา เติมทีละห้าร้อยพอ ไม่ <laughs> ต้องเติมเยอะ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวรถจะหนัก <laughs> เติมน้ำมันครั้งละห้าร้อยไม่ต้องเติมเยอะเดี๋ยวรถจะหนักหนักน้ำมันไง <laughs> ไอตัวเราเนี่ยก็หนักพอแล้วไม่ต้องเอาน้ำมันไปเติมเยอะๆเดี๋ยวมันจะหนัก <laughs> ไม่ได้พูดนะว่าไม่มีตังค์เติมนะ <laughs> ไม่ได้บอกนะว่าไม่มีตังค์เติมนะรถมันจะหนัก เติมแค่นี้แหละพอ ห้าร้อยพอครับเพื่อนๆ ถึงตลาดแล้วถึงตลาดแล้วจ้า โอ้ยวันนี้ยายหน่อยสำราญ <coughs> ช่องของยายสำราญย่านผัวเนี่ย เราไม่ได้ไปไหนเนาะ ออกจากบ้านก็มาตลาดนี่แหละทุกคนค่ะก็เลยว่าอ่ะ บ้านก็มาตลาด ไม่รู้จะไปหาคอนเทนต์ที่ไหนค่ะเพื่อนๆค่ะ มาถึงแล้วค่ะตลาดวรินทร์เจริญศรีค่ะ อยู่ที่อำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีนะคะตลาดที่เราขายปลาอยู่เนี่ยค่ะตลาดที่เราขายของอยู่นี่แหละ เราขายตลาดนี้มาหลายปีแล้ว ตั้งแต่ลูกเล็กจนลูกโตแล้วค่ะ ก็อยู่ที่ตลาดนี้แหละค่ะมาหลายปีแล้ว กำลังจะไปตลาดค่ะเพื่อนๆ วันนี้วันหยุดเหรอวันจันทร์แต่ว่าเป็นวันหยุดชดเชยเนาะ มันสายแล้วถนนก็เลยโล่งหน่อยถ้ามา <coughs> ขออภัยถ้ามาตอนเช้าๆถนน ถนนแออัดถนนเอ่อรถเยอะคนเยอะนะตอนเช้าเนี่ยเพราะตอนนี้แถวนี้โซนนี้เป็นโซนขายส่งเนาะ โซนขายส่งผลไม้ค่ะรถจะเยอะ แต่ว่าเนี่ยเรามาสายแล้วพ่อค้าแม่ค้าก็หายกันแล้วก็มีแต่ อ่าเจ้าของแผงเฝ้าแผงอยู่ เช้าพ่อค้าแม่ค้ามาเยอะๆเนี่ยรถนี่โอ้ยไม่มีที่จะ วิ่งเลยนะ นี่ค่ะเราจะมาถึงตลาดแล้วมีแต่ตลาดขายส่งผลไม้ทั้งนั้นเลย ใครอยากได้อะไรโอ้ยมัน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  มาชมตลาดหรือเปล่า <laughs> โซนผลไม้โซนส้มโซนแอปเปิลโซน โอ้ยเยอะแยะมากมายค่ะตลาดนี้ วันนี้รถเยอะเนาะ วันนี้รถเยอะจังเลยค่ะ เรามาถึงตลาดแล้วค่ะ โอ้โอ้ my god โอ้ my god <laughs> เราจะไปได้ไหม เราจะไปได้ไหมคะรอแป๊บหนึ่งค่ะรอแป๊บหนึ่ง รอแป๊บหนึ่งนะคะ อ่าเดี๋ยวมันแดดเนาะเดี๋ยวเด็กเขาออกให้ <laughs> thank you thank you thank you <laughs> ทำไมมันแลดูโล่งจังเลยอะซอยเนี้ย เนี่ยคือซอยขายปลาที่เราจะมาขายของนี่แหละเพื่อนๆดู เงียบไหม ดูเงียบดูโล่งไหมคะ ซอยปลาจะเป็นซอยที่เงียบมากค่ะในช่วงตอนเช้าๆนะคะ ตอนเย็นค่อยได้หน่อยแต่ตอนเช้าๆเงียบมากค่ะเพื่อนๆค่ะ อ่า ถึงแล้วค่ะ ถึงที่เราแล้วค่ะ ถึงแผงแล้ว ประมาณนี้ก่อนนะคะเพื่อนๆ ขอบคุณที่รับชมนะคะ